วันจันทร์ค่ะ คนวันจันทร์มีไหม ทักทายพูดคุยแสดงตัวกันได้นะ คนวันจันทร์ โอเค นี่คือความรักของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ มา ว้าว The Lovers ดูสิ ใบแรกตายแล้ววันจันทร์ เธอมานะคะ เธอมา Queen ถือไม้นะ เลิศ Queen ถือเหรียญ อ่า โอเค The World โอเค แล้วก็แปดไม้ เฮ้ย พลังงานจึ้งอยู่นะ คือถึงแม้ว่ามันจะไม่มีไพ่ถ้วยนะ แต่ว่า energy โดยรวมมันค่อนข้างดีทุกใบเลยนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ ถ้าคุณโสดกรี๊ดค่ะ <laughs> กรี๊ดได้เลยเพราะอะไร The Lovers ขึ้นมาค่ะ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณมีเสน่ห์มากนะ แปลว่ามันจะมีคนเข้ามา อ่ะ มันอาจจะเข้ามาด้วยหน้าที่การงานอะไรต่างๆ แล้วก็มาชื่นชอบคุณ แล้วก็มาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณในเรื่องของการงานการเงินก็ได้ รวมถึงมันอาจจะสามารถสานสัมพันธ์ไปในเชิงความรักความสัมพันธ์ต่อเนื่องไปในอนาคตก็ได้ แล้วก็จะมีมากกว่าหนึ่งคนด้วย เพราะ The Lovers เนี่ยมันคือมีหลายคนเข้ามาเนอะ แต่ถ้าเกิดคุณบอกโอเค ฉันก็จะเจอคนที่ถูกใจแค่คนเดียวแหละ คุณจะเปิดใจแค่คนเดียว อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเราเหมือนกันนะว่าเราจะคุยหลายคนหรือไม่คุยหลายคน แต่พลังงานมันคือเรามีเสน่ห์ค่ะ มีคนเข้ามาหาเราแน่ๆเลยเนอะ แล้วเราก็จะดูแบบเหมือนเป็นคนที่ดูดูดีอ่ะ มีแต่คนอยากจะเข้ามาเรียนรู้ทำความรู้จักกับเราอะไรประมาณนี้ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนเลยนะชายหญิง แอล จี บี ที ได้ทั้งหมดนะคะ คนที่โสดอยู่คุณสามารถเปิดตัวเปิดใจได้เลย ออกไปเจอเจอสังคม พูดคุยกับคนโน้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ย ให้มันเยอะๆนะ แล้วมันก็จะทำให้คุณมี choice มีทางเลือก คุณสามารถเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองได้ แต่ก็ต้องบอกค่ะว่ามันอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นว่าแบบโอ้โหคบเดือนเดียวแล้วเป็นแฟนเลย ไม่ คือมันอาจจะมีหลายคนเข้ามาคุณก็ค่อยๆเลือกไปเนอะ ค่อยๆช้อปปิ้งไปได้เนอะ แล้วก็มันจะมีโอกาสได้พูดคุยสานสัมพันธ์ อ่ะ ถ้าเกิดใครเข้ามาได้คุยกันแล้วมันก็ยังคุยต่อเนื่องเนอะ ใน ในตลอดเดือนพฤศจิกายนไม่คิดว่าคุณจะได้เรียนรู้คนที่ดูน่าสนใจเข้ามา อาจจะเป็นทางออนไลน์ก็ได้จากหน้าที่การงานชาวต่างชาติได้หมดเลยมันมาแบบประดังประเดหลายทิศทางนะ คุณก็เลือกเอาว่าจะยังไง และถ้าเกิดใครโดดเด่นในสื่ออ่ะ เออ คือคุณอาจจะไม่ได้ทำงานออนไลน์ก็ได้นะ แต่ว่าคุณสามารถโพสต์รูปสวยๆหล่อๆอะไรของคุณอ่ะ ลงไปในโซเชียลมีเดียได้ คุณจะมีเสน่ห์ ก็จะมีคนเหมือนอยากจะขอเป็น friend คุณแบบ อยากจะมารู้จักคุณอะไรเงี้ย ก็เป็นไม่ได้ แต่ก็ระมัดระวังมิจจี้นิดหนึ่งเนอะ แต่ในไพ่อะไม่แย่นะ แปลว่ามันก็จะมีคนดีๆเข้ามา คุณก็สามารถเปิดใจเรียนรู้ทำความรู้จักได้กับทุกคนนะคะ เวลาคุณลงรูปอะไรต่างๆ คุณก็จะได้ยอดวิวยอดไลค์อะไรเงี้ยค่อนข้างดีด้วย เพราะคุณจะดูดีมากในโซเชียลมีเดีย อันนี้ก็บอกไว้เลยใครทำงานที่เกี่ยวข้องกับการต้องใช้หน้าตา หรือว่าเกี่ยวข้องกับออนไลน์เนี่ยคุณใช้เสน่ห์อันเนี้ยคือนอกเหนือจากในเรื่องของความรักเนอะเราสามารถใช้เสน่ห์อันเนี้ยในการช่วยเหลือเกื้อกูลหรือทำให้เป็นที่รักในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินต่างๆก็ได้เพราะว่าอย่างที่บอกมันก็ช่วยดึงยอดวิวยอดไลค์อะไรให้กับคุณได้อะไรแบบนี้นะคะอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีมากนะแล้วบางคนพอเราเจอ connection ดีๆเขาก็จะนำพาโอกาสดีๆมาให้เราในเรื่องอื่นๆนอกจากในเรื่องความรักด้วยเช่นกันนะคะหรือบางคนเจอในเรื่องการงานการเงินอยู่ๆก็ผันตัวเองมาเป็นเรื่องของความรักก็ได้อีกมันมีโอกาสที่จะพัฒนานะไพ่แปดไม้ค่ะมันเป็นไพ่ของการที่เห็นไหมสวนดอกไม้คือแบบบานสะพรั่งแบบนี้นะคะก็ถือว่าค่อนข้างดีมากสำหรับคนโสดนะคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ต้องบอกว่ามันก็อาจจะมี choice มีตัวเลือกเข้ามาก็ได้ความสัมพันธ์มีโอกาสพัฒนานะไม่ได้เห็นว่าทะเลาะเบาะแว้งกับใครแต่คุณอาจจะมีคนเพิ่มหมายถึงว่าคุณมี choice ไหมคุณเลือกมาพิจารณาเพิ่มก็เป็นไปได้แต่ถ้าเราบอกไม่ฉันเป็นคนรักเดียวใจเดียวเวลาคุยกับใครฉันคุยคนเดียวฉันไม่คุยหลายคนก็เป็นไปได้ค่ะที่คนคนนั้นของคุณก็อาจจะมีเสน่ห์ด้วยเหมือนกันเนอะแล้วอาจจะมีหลายคนเข้ามาให้เขาเลือกได้เหมือนกันแต่เขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าไม่อยากคุยกับคุณนะเขาก็อาจจะยังอยากคุยกับคุณอยู่เพราะตัวคุณเองก็ค่อนข้างจะโดดเด่นแล้วก็มีเสน่ห์มากอะไรแบบนี้เนาะอืมเปิ้ลคิดว่าคุณจะสามารถเป็นเบอร์ต้นๆได้อ่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณคุยกับคนที่เขามีเสน่ห์มากๆเรารู้สึกว่าเออเขาจะเลือกเราไหมนู่นนี่นั่นมันมีการพัฒนาค่ะคุณก็ continue ความสัมพันธ์ต่อไปได้แต่แค่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนว่าจะเปลี่ยนสถานะจากคนคุยไปเป็นแฟนเท่านั้นเองนะก็เปิดใจสบายๆคือถ้าเป็นคนคุยอ่ะเขายังไม่ได้เป็นอะไรกับเราเนาะถ้าเขาจะคุยคนอื่นอ่ะมันก็อาจจะไม่ได้ผิดเราอาจจะต้องเปิดใจกว้างๆนะ แต่ในทาง vice versa อย่างที่บอกคุณก็มีเสน่ห์เช่นกันมันก็มีแนวโน้มว่ามันจะมีคนเข้ามาทักทายพูดคุยกับคุณเช่นกันคุณสามารถพูดคุยกับเขาได้เนอะคือถ้าเราคุยกับคนเนี้ยคนเดียวเราก็ไม่รู้หรอกว่าคนนี้ดีที่สุดหรือยังถูกไหมถ้าเกิดคุณมีโอกาสคุณคุยกับคนอื่นด้วยก็ได้อ่ะอันนี้ก็ไม่ได้ผิดเหมือนกันแต่ถ้าเราบอกไม่เรารู้สึกไม่สบายใจเราคุยกับคนนี้เป็นคนรักไปแล้วใช่ไหมคนอื่นที่เข้ามาคุณสามารถเป็นมิตรเป็นเพื่อนได้ค่ะเสน่ห์ไม่ได้แปลว่าต้องเป็นคู่รักเท่านั้นเนอะเขาอาจจะเข้ามาเกื้อกูลคุณในเรื่องของหน้าที่การงาน support คุณในเรื่องต่างๆนำพาคุณไปเจอ connection ดีๆอะไรต่างๆแล้วทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นก็เป็นไปได้เพราะว่า energy มันดีหมดเลยนะเปิ้ลมองว่าเดือนนี้ถ้าคุณเจอใครมันจะมีทิศทางที่ดีไม่ว่าจะมาแนวเพื่อนหรือว่ามาเป็นคนรักคนคุยก็ตามค่อนข้างดีอ่ะคนคุยมันก็จะไปเรื่อยๆเนอะยังไม่ได้พัฒนาเป็นแฟนนะแต่มันจะมีความสัมพันธ์ที่พัฒนามากขึ้นบางทีก็มาเจอกันไปดงไปเดทมีความรู้สึกหลงเสน่ห์คุณด้วยอะไรประมาณนี้เปิ้ลคิดว่าค่อนข้างจะมี energy ที่ดีนะคนมีคู่ก็ดีนะคนมีคู่จริงๆก็ดีแปลว่าถ้าเกิดคุณรักกันดีไม่ได้มีใครนอกใจหรือไม่ได้มีใครแบบว่าไปเตาะชาวบ้านชาวช่องเนี่ยความสัมพันธ์ของคุณก็รักกันดูดดื่มพัฒนา happy แล้วก็ใช้เสน่ห์ของตัวเราเนี่ยแหละในการทำงานหาเงินนะเออเปิ้ลคิดว่ามันก็จะไปใน way นั้นมากกว่าแต่ถ้า อันนี้ก็ต้องระวัง ถ้าเกิดว่าเราใช้เสน่ห์ในทางที่ไม่ถูกต้อง ในขณะที่เรามีคู่มีแฟนแล้ว มันก็จะมีคนเข้ามาค่ะ ในความสัมพันธ์ ถึงแม้ในเดือนนี้เปิ้ลยังไม่เห็นปัญหาเนาะ คืออาจจะยังจับไม่ได้อะไรใดๆก็ตามนะ แต่ในอนาคตเราไม่รู้ใช่ไหม การที่เราไปดึงใครก็ไม่รู้เข้ามาในความสัมพันธ์ จากความรักที่ควรจะมีสองคนอะ และถ้ามันมีมากกว่าสองคนมันจะสร้างปัญหา แน่นอนนะ ก็ต้องระมัดระวังด้วยในจุดจุดนี้นะคะ อืม ที่เหลือเปิ้ลคิดว่าคนมีคู่ไม่ได้มีปัญหาอะไร คือถ้าเราไม่ได้บริหารเสน่ห์ในทางที่ไม่ถูกต้องอ่ะ มันจะไม่มีปัญหาเนอะ คุณก็สามารถใช้เสน่ห์ของคุณในการที่แบบ นำพาในเรื่องของการงานการเงินอะไรให้กับคุณได้เท่านั้นเอง อืม มันไม่มีไพ่ที่ไม่ดีเนอะ เปิ้ลก็เลยจะไม่ทายในเชิงที่แบบ เออ ถ้ามันมีคนเข้ามานะ ครอบครัวคุณจะมีปัญหานู่นนี่นั่น ไม่ ไม่ได้เห็นแบบนั้นนะคะ วันจันทร์กับคนรักช่วงนี้มีปัญหากันจะได้ไปต่อไหมคะ ได้ค่ะ เดือนพฤศจิกายนอย่างน้อยมันจะมีการกลับมาพูดคุยนะ แล้วไปต่อ เพราะไพ่แปดไม้เป็นไพ่ของการสื่อสาร พูดคุยแล้วไปต่อค่ะ ไม่ได้เห็นว่ามีปัญหา ถ้าเกิดเรามีปัญหากันไปเนาะ แล้วมันยังไม่ได้มีการเคลียร์ เดือนพฤศจิกายนจะเป็นเดือนที่จะเหมือนกลับมาแล้วก็มาเปิดใจพูดคุยกัน มันจะเป็นช่วงจังหวะที่เราเปิดใจที่จะพูดคุยกันได้ ถ้าอยากไปต่อแก้ปัญหาร่วมกันมันจะไปต่อได้ค่ะ เป็นกำลังใจให้ คือเปิ้ลเห็นว่ามันมีโอกาสไปต่อได้นะ ไม่ได้เห็นว่าเลิกลา ไม่ได้เห็นว่ามีปัญหาแบบที่จะไม่สามารถแก้ไขได้อะประมาณนี้นะคะ เปิด Romance Angel ให้กับคนที่เกิดวันจันทร์นะ ความรักจะเป็นยังไง เอ้ย คนวันจันทร์พลังงานค่อนข้างดีนะคะ มา คนวันจันทร์ไพ่บอกว่า finance and career อ่ะมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับการงานการเงิน อันนี้ไม่ได้บอกว่าเป็นปัญหานะ อย่างที่บอกว่าคุณมีโอกาสค่ะว่าคุณจะได้เจอเจอ connection สังคม คุณจะมีเสน่ห์ และถ้าเกิดคุณอยากมีแฟน หรือว่ามีคนเข้ามาจีบคุณมันจะเจอจากหน้าที่การงานเห็นปะเพราะมันเป็นเรื่องของ finance and career คือคุณไปทำงาน คุณไปทำอะไรเกี่ยวข้องกับธุระปะปังของคุณเนี่ยแหละ แล้วมันก็มีโอกาสได้เจอเจอ บางทีก็แบบไปเจอแบบลูกค้า เจอเพื่อนร่วมงาน เจอเจ้านาย เจออะไรเงี้ย เจอคนใหม่ๆเงี้ย แล้วมันก็ได้พัฒนาสานสัมพันธ์ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันในเรื่องการงานการเงินเสร็จปุ๊บก็มีความรู้สึกดีๆให้กัน แล้วก็ค่อยๆพัฒนาต่อเนื่องไปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้ ในอนาคตอะไรแบบนี้ คนคุยเหมือนกัน มันก็มีเหตุให้เราช่วยเหลือเกื้อกูลกันในเรื่องของการงานการเงินได้ คนมีคู่มีแฟนก็เหมือนกัน ถ้าคุณจะมีปัญหากันก็อาจจะเป็นเรื่องการงานการเงินที่แบบทำให้ความสัมพันธ์มันดูแบบต่างคนต่างทำงาน ต่างคนต่างหาเงิน แล้วก็ไม่ได้สวีทหวานอ่ะก็เป็นไปได้ มันก็จะเป็นเรื่องนี้วนๆไปนะถ้าอยากจะแก้ปัญหาคนมีคู่นะ ถ้ามันเป็นปัญหาเรื่องการงานการเงิน เราอาจจะต้องสมดุล แบ่งเวลามาสนใจในเรื่องของความรัก สวีทหวานเติมความหวานกันบ้าง หรือก็ระมัดระวังปัญหาที่คุณจะทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยเรื่องหน้าที่การงานการเงิน มีปัญหาในเรื่องของการเงิน แล้วก็ทะเลาะกันวนๆเรื่องเดิมๆอะไรเงี้ยอ่ะก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องระมัดระวังสำหรับคนมีคู่มากที่สุดก็แล้วกัน เพราะเรื่องอื่นมันคิดว่าถ้าเป็นคนโสดกับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอ่ะมันน่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินนำพาให้คุณได้มาเจอเจอ คนรักมากกว่านะแต่ถ้ามีคู่แล้วมันก็อาจจะเป็นเรื่องการงานการเงินที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมีปัญหาก็เป็นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังนิดนึง นะนี่คือคนวันจันทร์นะจ๊ะคนวันจันทร์คนคุยเงียบหายเขามีโอกาสจะกลับมาคุยกับเราไหมคะมีโอกาสจะกลับมาคุยค่ะไปโพสต์ตัวเองสวยๆนะในโซเชียลอันนี้แนะนำเพราะว่าคนวันจันทร์เดือนพฤศจิกายนคุณจะมีเสน่ห์มากแล้วโดยเฉพาะเสน่ห์ออนไลน์ไพ่ The World เป็นไพ่ของการเห็นปะดูผู้หญิงคนนี้เนี่ยสวยในสื่อออนไลน์นะ ถ้าเราอยากให้คนคุยกลับมาคุย trick ที่เปิ้ลจะบอกคือแทนที่เราจะไปทักเขามันเหมือนเราไปวิ่งตามเขาใช่ไหมเราลงว่าตัวเองมีความสุขลงภาพที่เราสวยที่สุดหล่อที่สุดดีที่สุดลงไปในโซเชียลมีเดียเขาจะส่องคุณรวมถึงถ้าเรารู้นะว่าเขาว่าชอบอะไรเราเป็นคนคุยกับเขาเนอะสมมติเรารู้ว่าเขาเป็นคนชอบดื่มกาแฟอ่าแล้วรู้ว่าชอบดื่มกาแฟร้านนี้เราก็อาจจะแบบไปกินกาแฟร้านนี้แล้วเราก็โพสต์รูปตัวเองแบบสวยที่สุดกับกาแฟร้านนี้อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วพอเขาเห็นนะมันจะเป็นเหมือนการทอดสะพานเบาๆว่าเขาก็จะรู้สึกว่าเออเขาสามารถทักเราได้นะอ้าวแบบไปกินร้านนี้หรออะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะเออแต่เขาจะมาส่งเขาจะมาสนใจเราแน่นอนใครที่แบบรอคนคุยอะไรอย่างงี้นะที่หายไปแล้วอยากให้กลับมาคุยนะหรือจะเป็นแฟนใดๆก็ตามนะหรือจะโสดอ่ะแล้วอยากให้มีคนทักอ่ะไปทำสวยไปทำหล่อไปลงรูปในโซเชียลมีเดียแล้วมันจะทำให้มีแน่นอนนะ ไปลองทำดูถ้ามีแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะ